สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาพร สังข์ดา รหัสนักศึกษา ห้าแปดศูนย์สองหกเจ็ดเจ็ด รหัสวิชา CGM หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะอันนี้งาน เอ โอ ศูนย์ห้า เราจะมาตอบคำถามตามที่อาจารย์ได้รับมอบหมายไว้ให้นะคะ แล้วโดยที่โจทย์ที่อาจารย์ให้คือให้นักศึกษาอธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรมต่อไปนี้ เมื่อเปิดโปรแกรมให้มี จี ยู ไอ ตามภาพนะ เมื่อกดปุ่มเริ่มโปรแกรมจะทำการสุ่มตัวเลขหนึ่งถึงร้อยให้กรอกตัวเลขใน text box แล้วกดปุ่มทาย ถ้าตัวเลขที่กรอกมากกว่าเลขที่สุ่มได้ขึ้นคำว่าว่ามากเกินไปนะ ถ้าตัวเลขที่กรอกน้อยกว่าเลขที่สุ่มได้ขึ้นคำว่าน้อยเกินไป และถ้าถูกต้องให้ขึ้นคำว่าถูกต้องและบอกจำนวนครั้งการตอบ นี้เราก็ได้ทำการดีไซน์แล้วก็เขียนโปรแกรมเรียบร้อยที่จะมาอธิบายว่า เอ่ออะไรคือยังไงนะ โดยการดีไซน์ใช้เครื่องมือทั้งหมดสามเครื่องมือด้วยกันนะฮะ โดยอันนี้คือเครื่องมือตรงนี้คือ label นะ แล้วก็อันนี้เป็น text box ส่วนตอนนี้คือ button นะฮะ เราได้ทำการเปลี่ยนชื่อก็คือตรงคำว่าเริ่มเนี่ยเราเปลี่ยนชื่อเป็น แอล บี แอล result แล้วก็ ตรงที่เป็น text box เป็น พี ที result ส่วนคำว่าทายก็จะเป็น พี ที predict แล้วก็คำว่าเริ่มสุ่มจะเป็น พี ที random ก่อนที่เราจะ มาเขียนโค้ดตรงในปุ่มนะฮะเราจะเขียนโค้ดสองสองเอ่อสองสองที่ก็คือในปุ่มสองปุ่มทายแล้วก็ปุ่มเริ่มสุ่ม แต่ก่อนที่จะเขียนโค้ดเราจะมาประกาศตัวแปรบน ฟอร์มอ่าบนฟอร์มเพื่อให้ครอบทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วเราจะอ่าประกาศตัวแปรใหม่ก็คือ random เนี่ยเราจะใช้คำว่า random นะฮะก็คือเป็นการ อ่าเวลาเราเลือกทายเนี้ยมันจะทำการ random เลขใหม่นะส่วนประกาศตัวแปรใหม่ก็จะมีสามตัวแปรคือ num num นี่ก็คือหมายถึงว่าเลขที่เรากรอกลงไป แต่อย่างเช่นเราแบบเลขที่เออมันสุ่มมานะคะส่วนอันนี้คือเลขที่เรา กรอกลงไปแล้วก็ส่วนเขาก็จะเป็น ตัวนับจำนวนครั้งเวลาเรา สมมติตอบแต่ถ้าเราตอบสุ่มมันจะขึ้นจำนวนครั้งมาให้เรานะคะ อันนี้เราจะมาดูกัน <coughs> ว่าเราจะเขียนปุ่มตรงไหนก่อนอันดับแรกจะเขียนตรงปุ่มคำว่าทายก่อนนะคะเออไม่ใช่ทายสิ ปุ่มนี่เริ่มสุ่มก่อน โดยเราจะประกาศว่าให้เขาเท่ากับศูนย์นะคะให้เริ่มต้นศูนย์อ่าให้เริ่มต้นค่าเป็นศูนย์ แล้วก็เวลาเรากดอ่าปุ่ม ปุ่มแบบนะปุ่มเริ่มสุ่มเริ่มสุ่มเราก็จะให้มันขึ้นเป็น อ่า question mark ฮะเหมือนเป็นการว่าให้ทายว่าเลขอะไรแล้วก็ กำหนดให้เลขเนี่ยมีกำหนดเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วก็จะมาทำปุ่มทาย เราจะให้เป็นเขาบวกบวกนะเพิ่มทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะส่วนนี้ก็ ผลนะแล้วก็ใช้ int เราจะใช้ int สามสิบสอง แล้วก็ใช้ที่ t result นะเวลาเรากรอกผลลงไป กรอกในช่อง t result อันนี้เป็น การบอกเหมือนเป็นบอกเงื่อนไขนะคะ โดยเลขเนี่ยก็ต้อง โดยเลขที่เราส่งจะต้องเท่ากับเลขที่เรากรอกลงไปเองเลขที่เรากรอกไปคือเลขที่เราทายลงไป โดยถ้าสมมติว่าเราตอบถูกเนี่ย ตอบถูกแล้ว ตอบถูกแล้วเนี่ย ตรง I W L result นะ ตรงที่เป็นคำว่าเริ่มตรงนี้เนี่ย มันจะขึ้นว่าถูกต้อง เราจะกำหนดว่าจะขึ้น ขึ้นว่าถูกต้องทั้งหมด แล้วก็เขาคือตัวจำนวนครั้งที่เราตอบลงไปแล้ว ตามด้วยข้างหลังคือคำว่าครั้งนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นการบอกก็ค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเรากรอกเริ่มไปผลมันมากกว่า เราก็จะให้ตัว I B L result เนี่ยแสดงผลว่าเราตอบคำถามว่าเอ่อเราตอบตัวเลขเนี่ยมากเกินไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบอกเงื่อน <coughs> บอกเงื่อนไข หากว่าเราทำ ตัว ทายด้วยเลขที่มันน้อยกว่าที่มันที่มันส่งมาให้ก็มันจะบอกว่าน้อยเกินไป อันนี้เราจะมาลองใช้โปรแกรมกัน อันนี้ก็ก่อนที่เราจะเริ่มทายเราจะทำการเริ่มสุ่มนะคะ มันก็จะขึ้น question mark ให้ สมมติ สี่สิบห้า เรากดทายมันก็จะบอกน้อยเกินไป น้อยเกินไป น้อยเกินไปอีก อ่า มากเกินไปใช่ไหม บอกว่ามากเกินไป อืม คำตอบก็คือ แปดสิบเอ็ด เมื่อเราตอบไปใช่ไหม มันจะบอกว่าถูกต้องตอบทั้งหมด แปด ครั้งนะฮะ ตามนี้นะฮะ ก็สำหรับ เอ โอ เอ โอ ห้า ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขออภัยที่ไม่สามารถเปิดกล้องได้เนื่องจากว่ากล้องมันเสียนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ